สวัสดีครับ ร้าน SK Shop นะครับ วันนี้ผมมี Reddot SWAMP DEER นะครับ เข้ามาอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพื่อนๆ เป็นสินค้าของแท้นะครับ ราคาไม่แพงหลักร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น ที ดี หนึ่งคูณสี่สิบ นะครับเพื่อนๆกำลังขยายหนึ่งเท่านะครับ หน้าเลนส์ขนาด สี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับ มองง่ายนะครับ เส้นเลนส์ก็คมชัดนะครับ ตัวเส้นเลนส์จะมีไฟสองสีนะครับ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ หมุนปรับความเข้มของแสงตรงนี้นะครับ ได้ห้าระดับนะครับ สีละห้าระดับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวถ่านนะครับ ในชุดอ่ะมีถ่านแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับเพื่อน ตัวนี้ตัวถ่านก็จะเป็นถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับหนึ่งก้อนนะครับ นี่นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีมาให้พร้อมใช้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวกล้องนะครับ เป็นแบบปรับนอกนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเปิดฝานะครับ หมุนปรับได้เลยนะครับ นี่นะครับ หมุนปรับได้เลยนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ อ่า มีฝากระดกมาให้แบบนี้นะครับ ตัวรางนะครับ จับราง ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ปืนของท่านเป็นขนาดราง สิบเอ็ด มิล ต้องมีตัวแปลงนะครับ เพื่อนๆ ผมมีขายนะครับ นี่นะครับ ตัวแปลง จาก ยี่สิบ เป็น สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนๆ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะยกในตัวด้วยนะครับ ตัวรางแปลงตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับรางแปลงนะครับ ถ้าเดิมๆก็จะเป็นขากว้างนะครับ ขนาด ยี่สิบ มิล ยี่สิบสอง มิลใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ งานสวยคุณภาพดี อ่า แล้วก็ทนแรงกระแทกได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ ท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ของแท้นะครับ รับประกันของแท้แน่นอนนะครับ มาพร้อมกล่องอย่างดีเลยนะครับ กล่องกันกระแทกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ในชุดก็จะมีตัวคู่มือนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์มีประแจให้สำหรับปรับตั้งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อย่างดีเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคู่มือคู่มือกันนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าเช็ดเลนส์นะครับเพื่อนๆ อ่ะ ตัวนี้เป็นประแจนะครับสำหรับปรับตั้งนะครับ ไขลานนะครับ ตรงตรงรางจับตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ไขตรงนี้นะครับ รางจับมีแถมไม่ให้นะครับ นี่นะครับ ชื่อรุ่น ที ดี หนึ่งคูณสี่สิบ นะครับ Red Dot นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กำลังขยายหนึ่งเท่านะครับ หน้าเลนส์สี่สิบ มิล เป็นแบบปรับนอกนะครับ ตัวนี้นะครับ การสะท้อนของแสงนะครับ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การปรับค่าตัวนี้บวกลบนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เอ็ม โอ เอ นะครับ รับแรงกระแทกได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จี นะครับ มีไฟสองสีนะครับ ตัวนี้ตัวเส้นเล็งนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพให้ดูอีกทีนะครับ แต่ว่ากล้องมันใกล้เกินนะครับ มันไม่สามารถมองเห็นเส้นเล็งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคร่าวๆให้ดูเป็นไฟแล้วกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวไฟนะ สีแดง สีเขียวนะครับ ปรับความเข้มได้นะครับ ห้าระดับเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ แปดร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพนิ่งให้ดูแล้วก็คลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าทักหาผมได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ผม แอท พี ซี พี สมคิดนะครับ สวัสดีครับ